วันนี้มาแค่กดกาชานะคะ กดกาชา กาชา กา กดกาชาอะไรอีกวะเนี่ย
I only wish life could be as leisurely as this a little more often.
กด แม่ยโอ โอ้โอ้ กดตู้ฟูรินะแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่กดเอาอาวุธประจำตัวฟูรินี่นะจ๊ะ โอ้โหโอเจเมง กดไปทีละโลแล้วกันมันไม่ออกหรอกนะ กูว่าแล้วนั่นไง สี่ห้าเปล่าวะสี่ห้าช่างมันเถอะ กดทีละ โล
How greedy of me.
คูณ คูณเลยตั้งสองตู้อะมีการันตีแล้วนะแต่แบบ เออ ออกมาทำไมให้อายบ้านนะนวลน้องไม่เคยไปไหนเลย มาเพื่ออะไร จบ เจหมดแล้ว มีการันตีก็จริงแต่ก็อะไรนะ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อขี้เกียจย่อยแฟตและฟาร์มแล้วท้อว่ะฟาร์มเกนชินแล้วท้อ ท้อใจ สี่ สี่สี่เองเหรอ สี่สี่ก็สี่สี่ โอเค จบ สุ่มกาชา เกลือ เกลือทุกดอกเจ็บปวดทุกเวลา เกลือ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  เอาไปย่อยดีกว่า กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วนะ เอ๊ะ เราจะย่อยแฟตแต่ทุกคน
A blade is
ย่อย มันใช้เท่าไหร่วะ มิซัต ชิป เป่ง เฮ้ย ต้องใช้ทั้งสี่อันเลยเหรอวะ
Like a tea leaf.
ไม่แฟร์ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้ม หัวมึงก็ไม่ลงอัตราคิไปเลย โอเค ได้ เอาแฟดไทยไปย่อยแทนดีวะ แฟดไทยดีวะ แฟดไทยดีไปย่อย โอ้ย โอ้ยเนาะ ป้องกันหาพระแสงอะไรวะน่ะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ เอาแฟดไทยไปย่อยดีวะ โอ้ช่างมันเถอะ เอาไปย่อยก็ได้ ของเชฟรุด ขออนุญาตแล้วกันนะ โอ้ ตาย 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 กูตาย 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 แฟดไม่เอา
Only those who sample it many.
เสียสละ ชีฟ เป่ง เจ็ดสิบ อีกสามสิบอันเอาของใครดีวะ
Times come.
สามสิบอัน มีอย่างนี้ด้วย กูยอมเอาแฟลชของซิงชิวไปย่อยก็ได้วะ มันฟื้นฟูจริงแต่แบบ เออยอม คงต้องยอมเอาของ ของอะไรดีวะ สวย โอ้โห ซิงชิวไม่ได้เล่นว่ะ เดี๋ยวฟาร์มให้ใหม่แล้วกัน มันป้องกันนะ ลงป้องกันหนึ่งดวง เหลือไว้ทำมาเขืออะไรหนึ่ง เออแต่ช่างเถอะ เดี๋ยวต้องยอมเพื่ออายเกะอะ ชีวิตต้องสู้ อ้อหอสามอันไม่พอว่ะ ไม่พอ ชี้เป่ง แล้ว นะ เออ วิธีเดียวนะฮะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า มันก็แรงนี่ เรามีบัฟถ้ามีเฉินหงก็ใช่เจนแล้วล่ะ เออ ไงดีวะ ถ้วยมันหายากอ่ะ เดี๋ยวกลายเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ ไอ้บ้า น้องนาวโหน้องนาวก็ไม่ได้เต็มอะไรเลย ของน้องนาวก็ไม่ได้เต็มอ่ะ โอ้โห นาฬิกาโจมตี ทีนี้กูได้อะไรเลือกได้มั้งไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวมันก็ลงพร้อมกันละมั้ง อายากะเรามันลง โอเคมันสวยอยู่แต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 ่ห้วยหายาก เกลือก็เกลือ อาจจะยังนะ
Fate embraces its duty.
นั่นแหละพอ
As